ก่อนหน้านั้นนะคะ หลายคนคงจะจำกันได้ว่า เอ๋ มิราออกมาประกาศขอยุติเจ้าของแบรนด์ และการทำงานร่วมกันกับทนายเก่ง แต่ทางด้านของเอ๋ มิราก็ไม่ได้ออกมาแจ้งปัญหาว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาบานปลาย ล่าสุดนะคะ วันนี้ทางด้านของเอ๋ มิราก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับคุณเมย์ ซึ่งคุณเมย์คนนี้ก็คือคุณเมย์วาสนา คนที่ไปออกรายการโหนกระแส ที่โดนทางด้านดิวอริสราโกงสร้อยไป 62 ล้านบาท และคุณเมย์ก็ได้เมตตาให้เอ๋ มิราทำแบรนด์กับโรงงานของคุณเมย์ เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนจริงๆ ค่ะ และล่าสุดวันนี้ทางด้านของเอ๋ มิราแล้วก็แฟนหนุ่มก็ได้ไปไลฟ์กับคุณเมย์ โดยมีบางช่วงบางตอน ทางด้านของเอ๋ มิราก็มีการระบายความในใจบอกว่าสรุปเอ๋ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์หรอ ก็เกิดความเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ได้ทุ่มเทขายของ ตั้งใจไลฟ์ขายของ และตั้งใจสร้างแบรนด์เพื่อที่จะให้ติดตลาดแล้วก็ขายดี และบางช่วงบางตอนทางด้านแฟนหนุ่มของเอ๋ มิราก็ได้ขอบคุณคุณเมย์ บอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสน้องเอ๋ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานครั้งนี้ และระหว่างไลฟ์ทางด้านของเอ๋ มิราแล้วก็แฟนหนุ่มก็แทบจะกลั้นน้ำตาไว้กันไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ ถึงกับร้องไห้กันกลางไลฟ์ และต่อไปนี้ทางด้านของเอ๋ มิราก็จะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง 100% แล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ